ตอนนี้เขากำลังเล่นอย่างเมามันนะครับ ทั้งเมาทั้งมันนะครับ เมาอะไรไม่รู้เมาว่าวหรือเปล่าเอานิว
รอลูกกันครับ
อุ้ยมันตกไปแล้วมันตกไปแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ฮึดฮึดฮึดเฮ้ยขึ้นไปแล้วเฮ้ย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 หักหักหักไหมนั่นหักไหมนั่น เฮ้ยหักหรือเปล่าหักหรือเปล่าหักไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เบนซ์ก็โอ้โห อยู่บ้านใครเนี่ย คุ้นๆหรือเปล่าทุกคน ก็คือวันนี้พี่เบนซ์ก็จะมาหาน้องออนิวนะครับ ก็คือจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ก็พี่เบนซ์ได้เอาว่าวของเมื่อวานนะครับ เป็นว่าวที่พี่เบนซ์ได้ทำนะครับ เป็นว่าวจุฬานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าออนิวจะอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเราจะทำแบบเซอร์ไพรส์นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เบนซ์ก็จะทำแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะประมาณนี้ แล้วก็จะไปถามว่ามันอยากได้ว่าวอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยว มันรู้มันรู้ <laughs> มันรู้นะครับทุกคน
อยากแต่ว่า อยาก
โอ้ย มาตึงมานอน
อยากแต่ว่าอยากแต่ว่า
เห็นยังออนิว
อยากแต่ว่า
โอ้โห ทุกคนดูออนิวมันแต่งตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อออนนิวครับ
ออนิวทำไมไม่ไปโรงเรียนครับ
ไม่ได้ไปครับ
มันทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไปวันหยุด
วันหยุด โอ้โหดูการแต่งตัวเหมือนจะไปไหนเนี่ยไปเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อยากเล่นว่าวไหม
อยากเล่น
เล่นว่าวอะไรมีว่าวอะไร
อยากได้ว่าได้จุฬา
โอ้โห แล้วจะเอามาจากไหนยังไม่ได้ทำเลย ฮะ
อยากได้
โอ้ยนิ่งๆดิท่านผู้ชมไม่เห็นเนี่ยมานี่มานี่มานี่เออมายืนหน่อยเออ อยากได้อยากได้ว่าวอะไรครับ
ได้จุฬา
ว่าวจุฬา โอ้โหทุกคนน้องออนิวอยากได้ว่าวจุฬานะครับ มันไม่มีนะพี่เวทยังไม่ได้ทำนะ
ทำเลย
ฮะ
ทำเลย
ทำเลย เราจะทำมันนานนะต้องเป็นวันหนึ่งนะถึงจะถึงจะเสร็จ โอ้โหรอเหรอ รอ ถ้าถ้ามีว่าวเราจะเล่นไหมเนี่ย
ต้องเอาเชือกก่อน
เอาเชือกก่อนมีมีเชือกไหมล่ะ
มี
ไหนเชือกอยู่ไหนมีด้วยเหรอ
อืม
โอ้โหทุกคนเดี๋ยว น้องอนิวจะพาเราไปเอาเชือกนะครับ
โอ้ยลงลงแนว
<laughs> โอ้โหทุกคน ออนิวมันมีเชือกว่าวนะครับ ไหนว่าวอ่ะ
เธอเจ้าเขียนไว้
อือหือ เหมือนรู้อะทุกคน ออนิวบอกว่าพี่เบนซ์ซ่อนว่าวไว้นะครับ พี่เบนซ์ยังไม่ได้ทำว่าวเลยทุกคน โอ้เชือกใครเอามาเนี่ย
ฉัน
ของออนิว โอ้โหของนานแล้วยังเนี่ย นานแล้ว โอ้โห มันไม่มีว่าวพี่เบนซ์ยังไม่ได้ทำเลยนะ
ทำตอนนี้เลย
ทำตอนนี้เลย โอ้โหอยากได้ว่าวจริงๆตอนนี้มีลมไหมเนี่ย
มี
มี แต่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนน้องออนิวเล่นว่าวที่ไหน จำได้หรือเปล่า ไหนไหนชี้ให้ทุกคนดูหน่อยเร็ว ที่ไหนที่ไหน
นี่
โอ้โหนี่นะครับทุ่งนาที่น้องออนิวเขาเล่นประจำนะครับ อยากได้ว่าวจริงเหรอ ต้องหลับตาก่อนนะ อ่าหลับตา หลับตาแล้วหันหันไปฝั่งนู้นดินู่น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 หันไปเออ อ่าห้ามห้ามหันมานะ ห้ามขี้โกงนะ โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวพี่เบนก็จะเอา ห้ามมองมา อ่า เดี๋ยวพี่เบนจะเอาว่าวนะครับมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ โอ้ทุกคนดูพี่เบนซ่อนไว้เอานิ้วไม่ ไม่เห็นนะครับ อย่าหันมาเด้อ มันสูงมากทุกคน เป็นว่าวของตัวเมื่อวานนะครับซึ่งพี่เบนตั้งใจว่าจะทำให้ออนิว นี่นะครับ เอออย่าหันมา อ่าหันมาได้แล้ว
อ้าว อ้าวจะเชื่อไว้หวังเด้
ฮะ
จะเชื่อไว้หวังเด้ อืมจะเชื่อไว้หวังไหน เชื่อไว้หวังนี้นะ
ฮะ
เชื่อไว้หวัง
นี่ไปอยู่นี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 ่แปะไว้นี่มันมันพังมันพังตา มันมองไม่เห็น อ่ะ เฮ้ยทำไงก่อนทำไงทำไง
ครับ
เฮ้ยจะวิ่งไหมเนี่ย
วิ่ง
วิ่งเหรอ อ่า เดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปวิ่งนะครับก็ไม่วิ่งไกลที่ไหนนะครับ
อ๋อ
โอเคเราก็ไปดูกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้น้องออนิวได้ว่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังเล่นอย่างเมามันนะครับทั้งเมาทั้งมันนะครับเมาอะไรไม่รู้เมาว่าวหรือเปล่าเอานิว
รอลงก่อนครับ เดี๋ยวว่าลงก่อน
เอาลองปล่อยสูงปล่อยสูงดิ
เดี๋ยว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 ก่อนครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ
ดูการแต่งตัวของน้องเขานะครับเหมือนเตรียมพร้อมนะครับเหมือนรู้ว่าจะได้ว่าวนะครับ โอ้โห นี่นะครับผมที่เดิมที่ประจำของออนิวนะครับ <laughs> อ่าไปวิ่งไปวิ่งฝั่งโน้นมาเหมือนเดิมเออลองลองปล่อยมันพี่เบนซ์ทำด้วย ไหนไหนไหนโอ้โหมันจะวิ่งฝั่งนั้นเลยเหรอ <laughs> มันไม่ขึ้น
ให้เขาเล่นนะ
โอ้ยมันตกไปแล้วมันตกไปแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ฮึดฮึดฮึดเฮ้ยขึ้นไปแล้วเฮ้ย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 หักหักหักไหมนั่นหักไหมนั่น เฮ้ยหักหรือเปล่าหักหรือเปล่าหักไหม ลุ้นลุ้นมันจะหักหรือไม่ เอาละครับตอนนี้น้องอนิวเล่นอย่างเมามันนะครับ ทั้งเมาทั้งมันนะครับดูว่าวนะครับดูวิธีการปล่อยเชือกนะครับ
เฮ้ย
ตกตกเรียบร้อย
เอาใหม่เนี่ยเบน
ฮะ
เอาใหม่เนี่ย
โอ้โหใช้ใครเนี่ย ว่าวใคร ว่าวใครว่าวของอนิวนะครับต้องไปเอาเอง <laughs> เอาละครับงานเข้าแล้วครับทุกคนตอนนี้น้องอนิวได้ทำว่าวตกไปใน เขาเรียกว่าอะไรน้องอนิว
นา
นาข้าวนะครับโอ้โหจะขึ้นไหมเนี่ยขึ้นขึ้นได้หรือเปล่า
ได้
ได้นะครับเรามาลุ้นกันน้องอนิวจะเอาขึ้นมาได้หรือเปล่าทุกคน ดูนะครับเขาอย่างเซียนนะครับเซียนหรือเปล่าเนี่ยใช่เซียนไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่เซียน ทำว่าวเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นนะครับโอ้โหดูดูวิธีการเขาเอาเชือกเข้าที่เก็บเชือกนะครับโอ้โห อย่างเซียนนะครับแต่ไม่ใช่เซียนนะ โหขนาดน้องข้าวเหนียวยังชอบเลยนะครับกระดิกหางนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ โอ้โหน้องนิวเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุก
ฮะ
สนุก
สนุก โอ้โหภูมิใจไหมเนี่ยได้ว่าวเนี่ย
ให้เป็น
ดีใจหรือเปล่า
เด็กจะให้เป็นเสือกนะ
ครับครับทำให้ครับโอ้โห น้องอนิว รู้สึกว่านี่นะครับ
มาดู
ความขี้ดื้อของน้องอนิวนะครับ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้น้องอนิวด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลาตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ เฮ้ยบ๊ายบายดิ